ทางฝั่งของลิขิตคำพิมพ์ ลิขิตว่ายังไงจังหวะนี้แม่ เปิดยิงไม่ขึ้นครับบอล ยังไม่ผ่านเกมรับของจริยานุสรณ์อ้าวเลยโต้มาที่หมายเลข 9เก็บบอลได้พาบอลตัดเข้าข้างในครับวีรวัฒน์ลูกนี้ว่ายังไงวีรวัฒน์แทงออกไปทางซ้ายมีผู้เล่นเติมมาครับทางซ้ายลูกนี้แต่หนึ่งจังหวะแล้วคอร์สไม่ผ่านครับแม่ยังบล็อกไว้ได้ดีครับ เกมรับทางฝั่งขวาของชมรมฟุตบอลป่ากล้วย ลูกนี้ไม่ฟาวครับแย่งบอลมา จากเท้าเลยแล้วแหวกเข้ามาโยกหนึ่งแล้วหลุดเข้ามาแล้วจริยานุสรณ์เปิดเลียนเข้ามาโล่งๆแต่แล้วยิงไม่เหลือครับแม่1-0ครับเอาละครับหมายเลข 9ครับกองหน้าของจริยานุสรณ์ทำงานนะครับวีรวัฒน์ สังขวันครับ ออกนำไปก่อน1-0 เวลายังมีอีกเยอะครับสำหรับชมรมฟุตบอลป่า 12 จริยานุสรณ์สุพนัยทุ่มเข้าไปบอลขึ้นมาสุพนัยเบิ้ลเข้าไปข้างในอ้าวลูกนี้สกัดไม่ดีโดนลูกที่2หรือเปล่าแม่ จังหวะนี้กองหลังผิดพลาดครับ สกัดบอลไม่โดนครับบอลไปเข้าทางกองหน้าของทางฝั่งจริยานุสรณ์ บวกสกอร์ที่2ครับเป็นหมายเลข9คนเดิมหรือเปล่า มองไม่ชัดครับเบอร์อะไรไม่เป็นเบอร์13ก็ยังเป็นจริยานุสรณ์ชุดสีแดงครับนำอยู่2-0มีโอกาส เปิดฉากบุกตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเลยทางฝั่งของจริยานุสรณ์ ผู้เล่นกองหน้าครับพงษ์พัฒน์บุญธรรมหมายเลข13ที่จะยิงประตูหนีห่างออกไปได้อีกหรือเปล่าดูจากรูปเกมแล้วนี่ไม่ผ่อนเกมครับทางฝั่งของจริยานุสรณ์ กะจะกดให้อยู่เลยครับทางฝั่ง ชมรมป่ากล้วยนี่ต้องดูครับว่าจะตีตื้นมาได้ไหม เปิดปั่นเข้าไปขึ้นแม่ ยังเคลียร์ไม่ได้ครับสิบประกรณ์ บอลมาลูกจังหวะนี้ยิงด้วยซ้ายยังติดบล็อกบอลยังมาเข้าทางวีรวัฒน์หมายเลข9วีรวัฒน์ดึงมาย้อนคืนมาที่ จริยานุสรณ์จะเปิดเข้าลูกเตะมุมเข้ามาวัด ในสนามครับลูกนี้ ชูสองมือแล้วปั่นโค้งมาที่สองลูกนี้เบิ้ลไปอีกครั้งหนึ่ง เก็บบอลได้ไหมลูกนี้บอลเอายังเข้าทางจะได้หนยิงลูกนี้แม่ เรียบร้อยครับหักข้อไปที่เสาสอง
ทีมโรงเรียนจริยานุสรณ์ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น ผู้เล่นหมายเลข34ออก ผู้เล่นหมายเลข29เข้า
ลูกนี้แม่เปิดไม่ดีครับหนุนกลับไปไม่ดีทางฝั่งของ เอกภพ บอลยังเข้ามาครองบอลได้จริยานุสรณ์ จริยานุสรณ์ยังชิงบอลมาครองแล้วตอกส้นมาตะวันฉายตะวันฉายโยกมาเข้าซ้ายได้เปิดแล้วลูกนี้คอร์เข้าไปโขกลูกนี้แม่4-0ครับแม่โมงลูกนี้ได้เหลี่ยมดีเหลือเกินครับ หมายเลข9ครับ ทางฝั่งของวีรวัฒน์หรือเปล่าครับหมายเลข9ก็ค่อนข้างที่จะส่งบอลคล้ายๆกันครับทุกทีมของอะคาเดมี่พิชญบัณฑิต
ทีมโรงเรียนจริยานุสรณ์ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น ผู้เล่นหมายเลข 23 ออก ผู้เล่นหมายเลข 8 เข้า
ป่ากวย FC วางขึ้นมาป่าโมดโมงเข้ามาให้กิจชัย กิจชัยมาที่อัครชัยมาที่กิจชัยอีกครั้งหนึ่ง ย้อนกลับมาที่พาราดอน พาราดอนให้ออกไปทางขวา สุพนัยวางมาโมงลูกนี้ประตูที่5ครับแม่ หมายเลข9ครับคนเดิมครับวีรวัฒน์ สังขวัน แม่ ลูกนี้ เป็นแฮตทริกหรือเปล่าครับหมายเลข9เป็นแฮตทริกครับของทางฝั่ง วีรวัฒน์พัฒนาศึกษาครับอะคาเดมี่ของ ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับจะพบกับ ทางฝั่ง LUFC ครับ นักศึกษาที่ยังอายุไม่เกินเกณฑ์ครับ ก็ส่งเข้าร่วมเพื่อที่จะสร้างสีสันให้กับกองเชียร์ของเจ้าภาพสักนิดหนึ่งครับ มาครับมาดูบอลกันต่อบอลมาที่ป่ากล้วยจะได้มาสักลูกไหมแม่แทงลูกนี้ติดนิดเดียวครับเอาครับยังตัดมาได้ครับตะวันฉายชี้ให้เพื่อนไปลูกนี้เอาวางมาสวยครับเอาครับแต่สวยครับวีรวัฒน์ข้างในมีเพื่อนตัววีรวัฒน์กาชาเข้าไปในกรอบวีรวัฒน์ให้มาตะวันยิงง่ายๆแม่6-0ครับมาถือว่าเป็น man of the match ได้เลยครับหมายเลข9เนี่ยยิงไป3ลูกแล้วก็ assist ให้เพื่อน แล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมทุกลูกครับ ถือว่า ไม่ธรรมดาครับ ส่วนตะวันนี่ก็29ครับ ตะวันสิงห์สำราญถือว่าเป็นผู้เล่นโค้ชแชมป์ครับทางฝั่งของขอนแก่นพัฒนาศึกษาครับโรงเรียนขอนแก่นพัฒนาศึกษา อะคาเดมี่ของขอนแก่นยูไนเต็ด จะพบกับ LRUFC ครับ ลูกนี้ตะวันย้อนมา นพรัตน์ว่ายังไงย้อนคืนมาคละผลลูกนี้ให้มาว่างเลยครับทางซ้ายวีรวัฒน์มีประตูที่4ไหมวีรวัฒน์ซัดลูกนี้โอ้โห คมกิบเลยครับลูกที่4ของเจ้าตัวทำให้จริยานุสรณ์หนีห่างออกไปสุดกู่เลยครับ7-0ในช่วงต้นเวลาบาดเจ็บของครึ่งเวลาหลัง แม่ คมจริงๆครับหมายเลข9เนี่ยเปิดโอกาสให้ไม่ได้